และแล้ววันนี้ไดโนเสาร์ก็มาบุกที่โรงเรียนชายล้วนย่านสาทรนี่เอง โอ้โห ตัวใหญ่ๆเบิ่มๆทั้งนั้นนะครับ วันนี้นะครับที่เดิมนะครับจะเป็นกิจกรรม
โดยกิจกรรมนี้
Dinosaur for One Day Camp นั่นเองนะครับ ซึ่งภายในนะครับเขาก็จะมีกิจกรรมหลากหลายเยอะแยะมากมายสำหรับเวิร์กช็อปที่จะทำให้น้องๆ สามารถจะไปร่วมกิจกรรมกันได้ กิจกรรมส่วนใหญ่ก็จะเป็นการฝึกทักษะกระบวนการหลากหลายนะครับในเชิงในวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเอง ฝึกให้เด็กได้มีการสังเกต ฝึกให้เด็กมีความอดทน ฝึกให้เด็กรู้สึกอยากค้นคว้านะครับที่สำคัญนะครับ
และ
เด็กๆ ชอบมากครับ ผมเพิ่งเป็นกิจกรรมที่มันสนุกจริง ๆ ไม่ว่าใครถ้าได้เกิดได้มาลองทำแล้วจะไม่มีทางหยุดได้เลยนะครับชวนเด็กคุยก็ได้เข้ามาถึงสถานที่ข้างในแล้วครับโอ้โหตื่นเต้นมากเลยนะครับรู้สึกอยากจะซื้อไปให้พี่หงเปาเล่นจังเลยอืมแต่ราคาก็ยังแอบแพงอยู่นิดหนึ่งนะครับ
และการ
แต่ไม่เป็นไรครับถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่หรือทางผู้ปกครองคนใดหรือว่าทางบ้านชอบนะครับ สามารถไปหาซื้อมาฝึกเด็กๆได้ได้เลยนะครับ เพื่อเป็นการฝึกทักษะนั่นเอง ถ้าเกิดชอบนะครับ ฝากกดไลค์กด sub และกด subscribe กันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ